สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมคันนี้นะครับ Nissan Sunny Neo นะครับ รถปี 2005 หน้าเทียหน้าโฉมท้ายแตงโมนะครับ ตัวนี้สวยจัดนะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ รถปี 2005 1.6 auto ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สภาพสวยงามเดิม ไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนเลยครับ ไม่เคยชน ราคานี้ถามว่าแพงไหม ไม่แพงครับ ถ้าคนชอบ แล้วสภาพแบบนี้ถือว่างามมากครับ จริงๆ แล้วราคาที่ผมเคยลงนำเสนอก็จะมีประมาณสัก 80,000 90,000 อะไรแบบนี้นะครับ แต่คันนี้จะโดดมาหน่อยครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ อย่างที่เคยบอก และที่สำคัญสภาพไม่พอนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบและความต้องการนะครับ รถมันมีให้เลือกเยอะมากเลย มันอยู่กับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ราคาแพงหรือถูกนี่เป็นอีกคนละเรื่องเลยนะครับ ลองชมดูนะครับ คันนี้ก็สวยสง่างามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถขนาดกลางถือว่าค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ อยู่กรุงเทพนี่เอง ใครสนใจหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จริงๆผมเห็นคันนี้มานานแล้ว ราคามันโดด แต่ว่ามันก็สวยมันเลยอยู่นานครับ มันขึ้นอยู่ว่ามันจะเจอเจ้าของเมื่อไหร่นั่นแหละครับ ผมก็ดูมานานแล้ว เอ๊ะ จะลงดีหรือไม่ลงดี เพราะราคามัน ถามว่าแพงไหมไม่แพงครับ แต่หลายๆคนอาจจะว่าแพง แต่สำหรับผมนะครับ ด้วยสภาพแบบนี้และที่นั่งคัดรถมาตลอดนี่ถือว่าคันนี้งามครับ ไปต่อรองดูนะครับ ถ้าใครชอบหาเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้เนียนกริบเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในราคาแบบนี้สภาพนี้ถือว่าสุดจัดครับ ถามว่าเทียบกับปีแพงไหมไม่แพงเลยครับ ถ้าเน้นที่ปีนะครับ ลองดูนะครับ สภาพแบบนี้ท่านชอบหรือไม่ เอาไปใช้งานได้หรือเปล่า สวยแน่นอนครับ สีก็ตัวนี้หายากครับ ไม่ค่อยมีคนซื้อมาตั้งแต่แรกมันเลยเข้าตาครับสำหรับใครที่ชอบแนวสีสันนะครับ สนใจไปทดลองขับเจรจาราคาดูนะครับ ขึ้นอยู่กับการเจรจาแล้วครับผม ฝากไว้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็ต้องพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนิดหน่อยก็ดีครับ ฝากไว้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังติดตามและกดรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ รถมีให้เลือกมากเลยครับ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมความชอบ ถ้าใครเจอแล้วเข้าตารับรองซื้อแน่นอน มันขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละครับ ประเด็นสำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองบประมาณครับลองเลือกดูนะครับ ถ้าถามว่า Eco Car กับตัวนี้นะ ตัวนี้สุดจัดครับ Eco Car หลบไปเลยครับ เนี่ยครับ ฝากไว้เลยนะครับ สภาพแบบนี้ท่านว่าสวยหรือไม่ คุ้มหรือเปล่า ตัดสินใจได้เลย ขอบคุณครับ